บัดนี้เป็นครั้งที่60ตรงกับวันที่แมกราคม2569เ้าข้าพเจ้าผลิตน,นาขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยา์บูชาแาาาด,ลลด,ด่องค์พระคมสีเทาราจองหลวงปุสเม็ดลุหลวงบุนเด็จหลวงปุสีลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีและขอเททยาเจา้าทั้งหลาย ขอจงหมายุ่งพัฒนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพาวรตนาตรายคุบาอาจารย์และทเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกีย่ยวการสวดสาธยธยายมนต์ต่อไปโปสวดชุมนมเทวดา สมันตาจะกว่าเล่สูอันตรากัันตุเทวตาสัทธรรมะมุนิราชสัตุนันตุสาวกโมกทังสักเค迦เมจารูเปี้ยคือฤิคาราตเตจันตริเควิมาณีทิเประเทจะาเมตโรนะคะเนเคหวาทวีเขตเตผมมาจายันตุเทวชาลัทธาลวิสิเมียคฆันทภพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจานังสาธะวเมสุนันตุธรรมมัสนกาโรยาผัสทันตาธรรมมัสนกาโรยาผัสทันตาธรรมมัสนกาโรยาผัสทันตา โมเสสในมการาศิทธ so ิคาถาในโมตัสสะปะกบวตโตอะราตโตสัมมาสัมพุทธะในโมตัสสะปะกบวตโตอะราตโตสัมมาสัมพุทธะในโมตัสสะปะกบวตโตอะราตโตสัมมาสัมพุทธะโมเสสสัจจการิยะคาถานาทิเมชรานังยังผู้โทเมชรานังวะรังอิเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทานาทิเมชรานังยังคัมโมเมชรานังวะรังอิเตนะสัจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทานาทิเมชรานังยังสังโฆเมชรานังวะรังอิเตนะสัจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทาน มดสดมหาการุณิกนัทโธติอาริกาคาถามหาการุณิกนัทโธคาถายะสัพพานีนัปุเรโตวาปาริสัพพะปตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหโหตุสัุปปัถวามหาการุณิกนัทโธหิตายะสัพพานีนัปุเรโตวาปาริสัพพะปตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหโหตุสัุปปัถวามหาการุณิกนัทโธสุขายะสัพพานีนัปุเรโตวาปาริสัพพะปตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหโหตุสัุปปัถวา मत्सो एम सुंग भक्वा सख्य सूर्य हरती महा मनी महता फिखु संखे न संगखु सतेही सफे वह ही ठस हि चलो कथता यु ये न स निपटिता होते भगवंता खस निकुसु सुना नोसे यो भगवा सख्य सूर्य हरती पिलोवा धूस्मी महा महता सीमते ही सफे वह थी थावता ये पुयेन सनी पति होती भगवंत थी खुश नून मय पीयेन भक्वाज तेन पशंक मय यशक भक्वत संपे हाथ पेय यतिताे से था पिना फलवा पुलिस वहा हँसारय वहाँ समीश्रियम श्रद्धा वसेशु थेवेशुरीता भक्व तो पुरी पात्रु रखोताेवताता भगवंत अभिवाचेत वे मंदनाथस्तु

bahwaang kadang apa sihwa kilangwa <laughs> baliklang disutawiacak bumi pa mansanhan tewa kaya berbudesan tidurku pak ဘိကုဝါမန္တေစီယေဘူယေနဘိကဝေဟဿသလုကထာတုသေဝတသဏိပတိတာဟောတိတထာခန္သာစေတေဘိကုသံတဇေယေပိတေဘိကဝေဟေသုဝတိတမထာနောရတောသမာ ਸੰ ပုတတေသပခဝတနာယေတဝရဘ एत परम ये होेव तास निपति तब हे सू सही य था हंग यी ये भी देवे भू इसे नतम था नो सामा सब भू ते समी भखोन एत परम ये वो थे तासबे हे कया नंग नाम माना कित इसा भी खुबे ठेऊ कया नंगे इस नि खुबे ठेव क्या नंग नाममा न सा मन सिंत खु

mora mena abiga mo biguna se mete una sata hirati sasha Hana, que ana tuvo ni no y si me tosieron tuvo mena se mete buena ite sola sasha ya que ana tuvo y si me tosieron tuvo mena se mete buena muy sabida pues ya que ana

Hindi mo tayo sa sinamor hamang nabi ka mong ikuna sa beti mo nang pasimata ni sangga sa wiro na kanang ripi di mahara sa so puta pita sa kawo ito na mama pala ito yung tos kumento nang tos sa sinamor hamang nabi ka mong sa beti mo nang utara ta si sangga sa wiro ta pasasti ya kanang ripi di so puta pita sa kawo ito na mama pala ito yung tos kumento nang tos sa sinamor hamang nabi ka mong sa beti mo nang

เมตตากรุณากายิกาอาภูเทวา ยศศินทศท้ากยสับเพนนตวนีนที่มันโตชุดมันโตแลนโตยศศิโมธรรมนาภิกขโมบิกุณาศวิติวะนัเวทุสเทวาสัจสมะจาุเวยมาจันทรุบุรสาเทวจันทร์คูบุราคิตาสุยสุบุรสาเทวสุยมาคูบุราคิตาเนคันานิบุราคิตาวาคูมันหน้าว่ากาวสูนาวสวาสเทสกโอบาคบุริทัตโตทัศน์เสด็จท้ารักก็ยาสับเพนานัตตวานีน้อยที่มันโตชุดมันโตแล้วมันโตยศิโนมรธรรมนาภิกขโม

ถ้าจะเข้าอ่างนีบอกว่าคู่เทวแบบนี้จะนสานทหารราคาใช้เวลาการเจรจาสัตยน้ที่ยงขาดไปชุนน้ยยอดีสัวัตตีทเสถียรถกยวกบสเปนน่าันี้หยที่มันโตชิรมันโตว้นมันโตสัตย์นมดถ้ันน่าพิการโมิโกน่าสมิติโกนังเขีบีอร์สตาย่มาตัดการเจรสัตน้สัมผักับาม่เสีทาช่ตีน้มาจาสวานิมาน่าตีนอยถ้าคูอาคู่ถ้าคู่ประเด็ิจารณเสถียรถ้าเกี่ยวกับสเปนน่าตัวนี้น่วยที่มันติร์มันโตเว้นมันโตส

સાહ સફામાં લોકાન મહાબ્રહ્માી દીધી વયસો ઈશ્વર આખો સતમ સત આખા પરિવારિતો કેસ મનતા

บทสดจุลชัยยระกนโมเมพุทธเตชะสาราตนาตะยะมิกาเตชะปะสิทธิปะสิเทวานารายะปาระเมชุลสิทธิพัมมาจะอินทาจะตูโลกาคัมภีราการสมุทาวตุงคังคาจัสมภมัชยยปะสิทธิปะวันตุเตชเชยธารนางรนิุชาที่อที่หนึ่ที่นีชัเชยข้คนละตระนี่ส่ในราสเสนะเมรราชวาชี เชยเชยคันพีรัตนพินาเคนาคีปิศาจจตุการิเชยเชยทุนิตาโรคีเชยเชยสิงคีธุลาานมุขาชาเชยเชียวรุณนมุขาสาตาเชยเชยจำปาทินาคากุละคันถกเชยเชยะขชคนนตโรสุกราพุชงสิฮาเพียขีปาเชยเชียวรุณนมุขยาตาชิตาทิศเสนารี พูนัสุดที่น่ารณลึกเชืเชืสุขสุขาชีวิตเชืเชื่อทารณีตระลสถาสุขเชื่อเชื่อทานนีสัติสถาเชเชื่อบงนรักยากพเกเชื่อเชื่อว่ารุณนยากเชื่อเชื่เราเขาเสสุนทรพูชเตชาเชื่อเชื่อพระมทัขนเชืเชื่ ราชาธิราชสัย์แช่แช่ปัตติวิงสัพพาแช่ยช่อรหันตตาบเจนโพธิสาวังแช่ยช่มหิสุโหโรหรีเทวาแช่ยช่พระมาสุรคโขแช่ยชนาโควิโดโกวิโดปโคจันทิมารวิอินโถจเวนเตโยจักุเวโรวารุโนปิจัคิวายโยจปาชุนโหกุมาโรทัตตะราตโกอัฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาธิโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมพะวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทังสะปาลุจะชัยยะกังยเตนะชัยะเตเชนะชชยะนะ สศรษีพวันตุเตเอเตนะพู้ทัเตเชนะหุตุเตเช่บังคาัง

มันเพมโตารใช่ตทานาคนนไม่เฮสินใช่โอปปุระสัสริมัโตัยอยามาราสฎตปาพิมตโตปรชีอุคสียมโพิทมันเมโิตาใช่ตถา,าพัะพรมะคนนม่เฮสิน เชยันตัว้าบุเลสัเลยนังนันที่วตโนเอวตววังวิเโหิเชยสุเชมังคะเลอปราชิตปลังเกิเสปวิอการยพิเษกสาวุตะนาอาคาปัตโตปโมสติสุนาคตัตสุมาขังสุปัปาตสุภุติตาสุขโนสุโมหตจะสุยิงทางพระมจารยสุัทกินังกายกมัวจกรมปากินังปัาินังมโนกรมปณิฎิตปัากินัปักินันิกตัวันาพันตเทธะทัถาวินเอะทัตตาสุภิตาสิลน์น ใครอยู่ก็สัตว์ทงตัสุกตาทุ้งตัสัพพาราหันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินัสัสนังยาการจีปัจนาเตตสังสัพเพปุเรีตุมโนระหาโยตักการ์ปวสันตุวสังวสาวรารักาโรข้าจุปัจวุเตตสังนิวาเรตุจัสมพรรักาียสุขังจิตตสุขังอรหันตุยราหังบทสวดธรรมานิยามสุตัง

ถาถ้าตัวมที่ถาธรามนยัมสัพเพสังขาราตุขาดตงกะตวิสังุติิเมติอภิสังุชิตวววิปิเมตว่าจคเทเสติปัญญเติปัตเติรติเชติตานิกรติสัพเพสังขาราตุวขาอุปหะพิภบเวตระคตานอุปาทหัวตระคาตานันที่าวสัธาตุธถมัที่ถาธมนียัมปไดสับเพลิงมานาตัดที่ต่างกระทะติวพิสังพุชเตวิปิลเสติติสัพุชิตัววิปิพเมตัวว่าเจาคด ภาษีสังอภินันท์ทนตีบทสวดประเทศกา่าบาตคาถาอติตังนันว่าเขามีนามหนึ่งเ,เขียนนะคา,าตังบุคคลไม่ควรต่างคิดถึงสิ่งที่นุ่มเวลาด้วยอะไรและไม่มีผพวหรืสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาดิตังไปยีตัมต่างอปรตจตจนน่ะคาตังสิบแย่ดีก็ไปแล้วสิบแหนาะคนก็ยังไม่มาปัจจุบันและจะโยธมงังต่อทัตตาทวิปัสสติสังหิราสกุปัตตาวิธามนุโผลยเผู้ได้เห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่ากจะแจ้งไม่ร้อนแง่คอนแคนของคนเพราะมา ต่อปังโกเชย,ยามาลาสุเอความเพียรเมืคิดที่จะทำบนนี้คาจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาะฮินนสังคาราเตนัมาหะเซนีนัมมาจุนาการเผยต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่งไม่มีสำหรับเราเอวาวิหารดิมาตาปิงอโหดาตมาตทิตาต,าตอวีปร,ระเทศกะราโตติตาโตอจิคเตมบุนีผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวและผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เข็ดขานทักกังวลกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แมร้ราติเดยกก็ได้ชม สดธรรมะสังเวคปัจจเบคณะสัพเพชังขารนิ้เจ้าสังขายคือร่างกายจิตใจและรูปไปทมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เทียเกิดคือราลไปมีละไปสัพเพชิงขาร้ากค้าสังขารครือร่างกายจิตใจแล้วรู้ทมนามทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยาวเพราะเกิดคือละก่เจ็บใจไปสั้นเพธรรมะนตาสิทั่งหนาอยทั้งปวงทั้งที่ไปสังขารและไม่เปสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัว มารณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมมารณะนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยมวัตตะที่โคตรสังเวชอายางกายโยอจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตตวิญญาโนคร้นปัสจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิงเ็จแล้วอธิเสสติจันนทัพปัตวีขึ้นแผ่นดินกายลินคละอิวะมาดูดังว่าท่านมาและท่านฝืนน้รานถังหาประโยชน์มีได้อีิจไวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายมีที่เหนืออุปาทวยัมิโนนนร้้้ขึแลว มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรสติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมับไปเตสามุปัสโมสุโขค,ความเข้าไปสปงบระณบสงคาญทั้งหลายไปสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มริสุจามริเลทั้ทงที่ตายแล้วลกำลังจะตายแต่ที่ว่าหังมริสานีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอถัสสังสยโชยข้มสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่แ้เลย ปอสวิฐไม่ตายยังกินจียังกินจีกุศลกรรมมาสเพหิพัตเตหิกะตังคุณยังโนนุโมทันุสุนตูพณตุเยเทวาสมิงฐานนี้ธิ่ขตาทิขายุกาสถานหัวตัวชุตตาหัวตัทุกขะบังมุเจฉตุมาตาปิตาชุิตาหัวตัทุกขะบังมุเจฉตุสเพหียาติกา สัพเพยาติกาสุตาหงตูรูขะโมจันตสัพเพยอยาติกาสุตงตทุกข้ปจนตสัพเพปิสาสับเพยยาขาสัพเพเปตตาสุตาหงตรปขาโันตสัพเพอาจารยโยปะชัยยสุปตาหตูรูขะโมจันตสับเพนักันตาสุิตาหงตุรขะโจันตสัพเพเทีวาสุปตาหตรูสขาทมจันตูสัเพสามัติหน้าสามิชันติวสบุชาบุคุทวันะโมโพธิสัตว์ขันติเมยติปะควานโมโพธะสัตว์ข อย่างเทวตัศน์ทวิหารว่าชีนีรูเปก้เรียกว่าที่เกิดตัวหินหินแต่ธรรมทาเนน่าบ่มาดชิดาซูทิงการอเดินวิหารมันทะเลถึงราษมชาลีว่ากาจะไปกูสาราหมิกาทานปะพีอุบาสก้าข้ามมาจะศรีสันนิคมมาเจอศรีราษฎร์ปานผู้ตายตัวตายก็มันตัวเชื่อราษฎร์พูชัยนิจารณ์ที่คำบ่าวาสัะเทิดละเจ้าตาแลขววัวบ่าวดีการียังตกาธรรมโมระน่ะพร่ติดตัวเชื่อพระพิจะรณ์ที่สัตว์ศักรอดูสังข์มจะยอันทั้งตัวเชื่อราษฎปานธรรมโมรมาเจอราร เมื่อที่เดบสนนาหอนตัวสพาพปีศาจีโนบุทธสัตว์เสน่สัมมาตรรามบ๊วชเตตัวการเรียวัวบ๊วยเซตตัอุทิภาวัยาสตานตาเนิ้อทังเงตุเมื่นีมาตาปิตาจากตระชัยงนิจังราขันติบุตรกันยวงธรรมเมนะราชาโนรักปะชังราขันตุสัพพร้านเทวตาวิโยชนคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขพยาปัตตาเจนิพยา สกกะพัฒนาสกกหงตัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหสัพพยสัพาสพเทวานุโมตุสัพพสัมปติสธิยาธานันตุสายาสีลังรคันตุสัพพาวนาิยตาหองตัขจันตุเทวตาขตาสุมคลาคถา โอตัสพาสรักษตัสัเทวตาสพันคุยานุภาเวน่าสตวตุเนัตรงโอตัสพาสมาชรักตัสภาเวตาสัพพธรรมานุภาเวนาสตววตุเนตรงโอตัสภาสมาชรักตัสภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนาสตววตุเนรังตรัง สุูธาพละปตาบตรกานันสยามพลังรันตานันุเตชินารคบันทาวิสับสนสุูธาบะปตาบตรเกานันยพลังรันตานันุเตชินารคบันทาวิสัสนสุทธาบะพตาบตรกานันจะยามพลัอรันตานันเตชินารคันทาวิสับสนสุูธาพละปตาบุตกานัน สยมพลังร้นตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพโนสเปพุทธาพระลตาปเจกานันยมพหลร้านตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพโนสเปรพุทธาพระลตาปเจกานันสยมพลลร้านตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพโนสเปพุทธาพระลตาปจกานันยมพลานตนันจเตชนรักังพันธามิสับพโนสเพทพระลตาปจกานันยามพลลัร้านตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพโสเรือนักแห่งบูสนที่เข้าเจ้าได้สวดสาทยาพระพุทธมนนี้เข้าเจ้าขอนำเก้าทิถวย เป็นพระราชกุศแลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสดรจกิดพระบรมบราชินีนาพระบรมราชชนนีพ่านปีหลวงผู้เสด็จสวดคารายขออี่สวงแห่งบุคศลนี้จงเป็นสัสมภาริมคนแก่ข้าพเจ้าให้เคร้าขับปลอดภัยจากทุกสงวกาผันตรายทาั้งปวงให้มีหลายๆด้านสุจริตมั่นคงไปสนาม,มาที่มันชอบทำเพาว่าไม่มีอย่อยางยากจนขอยได้เกิดแก่ข,ข้าพเจ้าขอให้เข้าใจมีสมมาธิทีิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนะอีกทั้งขอเทพเจ้าทั้งหลายผู้ใด ผู้ได้หรือวัฒนาสาธุก,การเป็ะโยนกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรนมล้ำสนผ้าแห่งมงคลไปสู่บรรทุมงคลพระพิตรายาเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนับถึงวัทุมงคลทั้งคนที่สามสิ่งอมุญเลยจ,จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนเรื่องคุณภาพเทวานุภาพและเรียนคุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าพรองบูชาดุบการเถรัสทุ